สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาพูดถึงเอ่อสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
ครับ เขาวิเคราะห์น่าสนใจนะ เขาบอกว่าถ้าเทียบชั้นเชิงกันแล้วเนี่ยฮุนเซนนี่เอ่อเหนือกว่าเยอะ
เนื้อก็ยังไงคะ
ก็เขาบอกว่าฮุนเซนคุมอำนาจมานานมาก สี่สิบ กว่าปีนะ ในกัมพูชา
อืม นานจริง
ใช่ รู้หมดว่าต้องดีลกับไทยยังไงเอ่อการปล่อยข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมีจังหวะมีแผน ไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนนักการเมืองบางคน อันนี้คือมุมมองคุณจตุพรนะ
ๆ น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะเอ่อคนพูดคือคุณจตุพรเอง ซึ่งก็เคยแบบว่าใกล้ชิดคุณทักษิณมาก่อน
ใช่ใช่เขาอ้างว่าเคยร่วมโต๊ะคุยมาแล้วทั้งสองคนไง เขาเลยยืนยันว่าฮุนเซนเก่ากว่าเยอะ
อ๋อ เคยเจอทั้งคู่เลย
ครับ แล้วเขาก็มองว่าฮุนเซนวางแผนเรื่องอำนาจไว้ดีมาก คือรู้ว่าจะได้มายังไง รักษาไว้ยังไง แล้วก็เตรียมส่งต่อให้ลูกชายคือฮุนมาเน็ตเนี่ยแบบเป็นระบบมาก
มีการเตรียมตัว มีการฝึกงานอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ต่างจากทางคุณทักษิณที่คุณจตุพรมองว่าเอ่อตอนนี้คนใกล้ชิดจริง ๆ ที่เคยแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันมาก็เริ่มหายหายไปแล้ว
อืม เพื่อนแท้เริ่มน้อยลงว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ เขาถึงใช้คำว่ารู้จักสันดานของคุณทักษิณดี คือรู้ธรรมชาติลึกๆอะ
แล้วความสัมพันธ์ของคุณจตุพรกับคุณทักษิณเองตอนนี้คือยังไงนะคะ
เขาบอกว่าหันหลังให้กันแล้วสองปีกว่าแล้วละมั้ง
อ๋อ นานแล้วเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าเห็นต่างกันหลายเรื่อง แล้วเขาก็บอกว่าปกติคนเห็นต่างกับคุณทักษิณเนี่ยก็มักจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน
อันนี้คือมุมมองคุณจตุพรเนาะ
ใช่ใช่ แล้วเขาก็เอ่อมองไปข้างหน้าเลยนะ คาดการณ์ว่าเนี่ยเดือนกรกฎานี้ที่คุณทักษิณมีคดีสำคัญรออยู่
คดีวันวันทูกับอีกคดีที่ศาลฎีกาใช่ไหมคะ
ครับ เขามองว่าอาจจะได้เห็นการเอ่อหนีอีกรอบหรือเปล่า อันนี้เขาคาดการณ์นะ
โห ก็แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ ทีนี้มาเรื่องร้อนเลย เรื่องคลิปเสียงหลุด
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นมาก
คุณจตุพรวิจารณ์หนักมากโดยเฉพาะท่อนที่พูดถึงแม่ทัพภาคที่สอง
ที่ดูแลอีสานน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าเหมือนไปด้อยค่าท่านว่าเป็นคนของอีกฝ่าย พูดเอาหล่อๆไปงั้น
แล้วคุณจตุพรมองว่ามันเสียหายยังไงคะ
เขาเปรียบเลยนะ ว่าเหมือนเอาดาบไปตัดหัวแม่ทัพตัวเอง แล้วยื่นให้ศัตรูดูอะ
โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลย
ครับ เขาบอกผู้นำจริง ๆ ไม่มีใครทำแบบนี้หรอก มันเสียขวัญกำลังใจ เสียหายหนักมาก
แต่ก็มีคนมองว่า เอ๊ะ หรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจ เป็นเรื่องคุยกันภายในแล้วนายกเศรษฐาก็ไปขอโทษแล้วนี่คะ น่าจะจบไหม
คุณจตุพรย้ำเลยครับว่า อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ไม่ใช่เรื่องเดินเหยียบเท้ากันแล้วขอโทษคือจบ
อ๋อ มันใหญ่กว่านั้น
ใช่ครับ เขาบอกมันเป็นเรื่องชาติ เรื่องความมั่นคง การพูดแบบนั้นมันกระทบคนไทยทุกคน กระทบกองทัพ การที่นายกไปขอโทษแม่ทัพเป็นส่วนตัว อันนั้นก็เรื่องหนึ่งทำได้แต่ผลกระทบจากเนื้อหาในคลิปอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนเคลียร์กันแล้วจบ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ให้อภัยยาก เขาว่าอย่างนั้นนะ
เข้าใจค่ะ แล้วถ้าเทียบกันระหว่างเรื่องที่เอ่อคาดการณ์ว่านายกเศรษฐาอาจจะอยู่ไม่นาน กับเรื่องคลิปนี้ คุณจตุพลมองว่าอันไหนมันมันหนักกว่ากันคะ
น่าสนใจมาก คุณจตุพลกอบมองว่าเรื่องคลิปของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหนักกว่าเรื่องคุณสมบัตินายกของคุณเศรษฐาอีกนะ
จริงเหรอคะทำไมล่ะ
เพราะเขาบอกว่ากรณีคุณเศรษฐาที่วุฒิสภายื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยังเป็นเรื่องการตีความข้อกฎหมาย
อ่าฮะ
แต่เรื่องคลิปเนี่ยมันเป็นการกระทำโดยตรงเลย จากคนที่มีตำแหน่งสำคัญทางการเมือง คือมันสะท้อนภาวะผู้นำโดยตรงเลยไง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
และเขาก็ยังเหน็บไปถึงพวกที่รอส้มหล่นด้วยนะ
พวกที่รอตำแหน่งว่างงั้นเถอะ
ใช่ใช่ว่าเอาแต่รอตำแหน่งไม่เห็นเอามาปกป้องผลประโยชน์ชาติจริง ๆ จังๆ เลยในเรื่องแบบนี้
แล้วการที่คุณจตุพลออกมาพูดแรงๆ แบบนี้มีคนสงสัยเรื่องแรงจูงใจไหมคะ แบบว่ามีเอี่ยวอะไรกับกัมพูชาหรือกลัวโดนแฉกลับอะไรแบบนี้
อ๋อมีครับมีคนถามเยอะ แต่เขาตอบชัดนะ คือเอ่อเขาบอกว่าไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยในกัมพูชานี่ไม่มีเลยสักนิด
หรอคะ
ไม่มีเลย
ครับ
เขาใช้คำว่าไม่มีสัก ยี่สิบห้า สตางค์อ่ะถึงจะยอมรับว่ารู้จักคนใหญ่คนโตฝั่งนู้นเยอะ ทั้งฮุนเซน ฮุนมาเนตนายทหารต่างๆ
ค่ะ
แต่รู้จักในฐานะนักต่อสู้ทางการเมือง ไม่ใช่เรื่องธุรกิจ เขาบอกที่กล้าพูดเสียงดัง เพราะไม่มีอะไรทับซ้อนไง
แล้วเรื่องคุณทักษิณล่ะคะ ก็ยืนยันว่าแยกทางกันนานแล้ว
ใช่ครับ ยืนยันว่าแยกทางมา สอง ปีกว่าแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาขัดแย้งกันตอนนี้นะ
กลับมาที่การเมืองไทยหน่อยค่ะ คุณจตุพรมมองเรื่องเสียงสสในสภาตอนนี้ยังไงคะ มันช่วยได้ไหม
เขาบอกว่าจำนวนสสไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะ
อ้าวหรอคะ นึกว่าเสียงเยอะจะดี
เขาบอกเคยเห็นมาแล้ว รัฐบาลเสียงเยอะๆ สามร้อย กว่าเสียงก็ล้มได้
อืม จริงด้วย
สิ่งสำคัญคือความชอบธรรม คือการยึดผลประโยชน์ชาติเป็นหลัก ถ้าไม่มีตรงนี้มีสสมากแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ
เขาเชื่อว่านักการเมืองที่คิดแต่เรื่องตำแหน่งเรื่องส่วนตัว สุดท้ายก็ไปไม่รอดหรอก เพราะบ้านเมืองไม่ใช่เค้กที่จะมาแบ่งกันในครอบครัว หรือในกลุ่มตัวเอง
และการที่เอ่อเหมือนว่าตอนนี้ฮุนเซนกับคุณทักษิณอาจจะมีความขัดแย้งกันจริง ๆ เนี่ย
อือฮึ
คุณจตุพลมองว่ามันเป็นผลดีกับไทยไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาเห็นว่านี่แหละเป็นประโยชน์กับคนไทย
ประโยชน์ยังไงคะ
ก็คือการที่เขาอาจจะขัดแย้งกันแล้วอาจจะมีการแชร์ข้อมูลวงในออกมาไงครับ
อ๋อ ข้อมูลที่ปกติเราไม่รู้
ใช่ มันจะทำให้คนไทยได้รู้ความจริงบางอย่าง ที่ถ้าเขายังดีกันอยู่ก็คงเป็นความลับต่อไป คนไทยก็จะโง่อยู่ต่อไป อันนี้คือคำพูดเขาเลยนะ
แรงเหมือนกันนะคะ
ครับเขาถึงขั้นเรียกร้องให้ฮุนเซนเปิดข้อมูลมาเลยนะ ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับการทุจริตในไทย เช่น ฟอกเงิน ฝากทอง หรือธุรกรรมแปลกๆ เปิดมาให้หมดเลย คนไทยจะได้ตาสว่าง
โห เรียกร้องขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องคำแก้ตัวคลิปหลุดด้วย ที่มีคนพยายามอธิบายว่าแบบคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะคุยโดยไม่ได้ขออนุญาตคุณพ่อก่อน
ค่ะ ได้ยินเหมือนกัน
นายกอายุเกิน สามสิบห้า บรรลุนิติภาวะแล้ว
จะมาอ้างว่าทำไปโดยพ่อไม่รู้เนี่ย มันฟังไม่ขึ้น มันยิ่งทำให้ดูแย่ลงไปอีก
อืม ก็จริงนะคะ
ครับ สรุปปิดท้ายนะ คุณจตุพรก็ยังเชื่อมั่นว่ารู้จักคุณทักษิณดี แล้วก็รอดูเดือนกรกฎาคมนี้แหละ เขาคาดว่าน่าจะหาทางไปอีกเหมือนเดิม
ยังเชื่อว่าจะหนีอีกรอบ
ครับ เขามองว่าคุณทักษิณมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือ มิตรแท้ทยอยเลิกคบ
อืม
แต่ตราบใดที่ยังมีตำแหน่งเป็นเหยื่อล่ออยู่เนี่ย พวกนักการเมืองที่หิวแสง หิวตำแหน่ง ก็ยังวิ่งเข้าหาอยู่ดีทำให้ยังดูไม่โดดเดี่ยวเท่าไหร่
ก็ยังมีคนอยากได้ตำแหน่งว่างั้น
ใช่ครับ แต่สุดท้ายเขาก็มองว่ามันก็รอวันเสื่อมไปตามธรรมชาติของการเมืองที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนจริง ๆ นั่นแหละครับ
ค่ะ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไป
เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ